ลำดับต่อไปก็ เจ้าภาพ สวดค่ำคืนนี้จะเข้าถวายปัจจัยครับผมก็เชิญด้านหน้าก่อนกล่าวคำถวายครับผมเชิญเจ้าภาพครับผมครอบครัวของคุณ นางเรื่อยของทองและครอบครัวนางสุกิจของทองครับผมเชิญเชิญด้านหน้า เรียนเชิญครับ
อย่าเพิ่งนั่งก่อนจะกล่าวคำถวายนั่งก่อน
กล่าวคำถวายก่อนนั่งก่อนครับ
หยิบซองคนเลย เยอะแต่น้ำเปล่า
เอาคือบอกเขามานั่ง
เข้ามานั่ง
ญาติเขามาทำไมคนละซ่อง
ญาติญาติ
อันเดียว
โอ้
เออเมาเลยตีเอาสั่นจะภาพเมาท่านคอยจะเจ้าจะเก้าอี้เฝ้าด้วย
เอาจากนั้นตั้งนะโมพร้อมผมแล้วก็ว่าตามครับ
ธงชัย
ตรงตรง
ธงชัยเจริญรำ
ครับผม
จะไปเปลี่ยนนามสกุลไหนเล่าด้วยล่ะ
เอาตั้งนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังภันเต ปังสกุลปัจจยาทานานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสกุลปัจจยาทานานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมมหากังเจวะ มาตาปิตุ อาทีนังจา ยาตกานัง กาลกตานัง ทีฆารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายปัจจัยบังสกุล ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ปัจจัยบังสกุล ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีคุณพ่อธงชัย
มีคุณพ่อธงชัย
เจริญรำ
เจริญรำ
เป็นต้น
เมื่อหากดวงวิญญาณของท่านตกทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ เมื่อหากดวงวิญญาณของท่านถึงสุข ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
สาธุอนุโมทนาสาธุพร้อมกันทุกคนทุกคนเถิดเจ้าค่ะสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ไว้เลยไว้เลย มันก็เราเอาผมเด้อ
รถ
ลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณแม่สนองแก่นพรหมและครอบครัวครับผมเรียนเชิญ
เอามาบ้านเดียว
เรียนเชิญคุณแม่สนองและครอบครัว
นางก็ได้หรือบ่นางก็ได้เอาเก้าอี้พร้อมให้แล้วละ
ลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณพ่อสงวนใจคำและครอบครัวคุณพ่อเชื่อมตะเคียนดำและครอบครัวครับผม ลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณพ่อพวงรอบแคว้นและครอบครัวครับผมเรียนเชิญ
กรอก
เสร็จแล้วกลับนั่งที่เลยครับผม ลำดับต่อไปเรียนเชิญนายปรัชญาโรคาครับผมเรียนเชิญ เรียนเชิญคุณแม่สายรุ่งเรืองครับผมเรียนเชิญต่อจาก ลำดับที่สามที่สี่เลยครับผม
สำรวยสำรวยรุ่งเรือง
สำรวย
คุณพ่อสาย
สำรวยรุ่งเรืองครับผม
คุณพ่อคุณพ่อ
ขออภัยครับผม
สามสี่สามสี่เลย
ไหน
ต่อต่อสาม
ครับผม คุณแม่สำรวยรุ่งเรืองคุณแม่ทองเทียมใจดำครับผมเรียนเชิญ
คุยទៅលបងក្រោកយ៉ា
คุณแม่ทองเทียม
ចាំคุยอัน
คุยเก้าอี้คุยเก้าอี้เลย
อือฮึ ทำเกิดทำต่อ
กลับกลับนั่งที่เดิมครับผม ลำดับต่อไปเรียนเชิญนางสมแก่นพรหมนางไพฑูรย์แก่นพรหมนางประทิศสิงห์แก่นครับผมเรียนเชิญ
โอ้ย ดีกรุบเลย เองรอ
ครับผม ครับลำดับต่อไปครับเรียนเชิญ นางละออสิทธิวงศ์ครับผมและครอบครัวครับผมเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญนายประจักษ์รอบแฟนและครอบครัวครับผม สองซองเนาะอีก ซองหนึ่งครับผมเรียนเชิญแม่ชีสำราญบุญร่วมครับผมเรียนเชิญหนึ่งซองครับผม ท่าน คุณพ่อสุวัฒน์ชัยโยธาครับผมลำดับต่อไปครับผม และชุดสุดท้ายครับผมเรียนเชิญท่านสมศรีแสดงธรรมผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบครับผมเรียนเชิญ มีท่านใดที่ลงทะเบียนไม่ทัน ครับก็กราบขอบคุณด้วยความเคารพครับผม